นายต้อนรับองค์ท้าวเวสสุวรรณ สาธุสาธุ สาธุอิติปิโสภะคะวาพระราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณะทุกขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ เวสะพุทธะเว สะพุทธะ เวสะพุทธะ เยเตปิโสภะคะวาอิหมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ พระทุมหาราชิกายักขปัตตาปัตถุวิโตเว สะพุทธะเว สะพุทธะโอ้ยัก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 โอ้มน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 ยัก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 ว้าฮ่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 า ว้าฮ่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 า ด้วยสายยานบารมีแห่งท้าวเวสสุวรรณ วัดหัวกระบือท่านท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีท่านท้าวเวสสุวรรณวัดแจ้งยักษ์วัดโพ ยักษ์วัดแจ้งยักษ์พุทธายานบารมีเหนือจัตุมหาราชิกาท่านท้าวฮิรัญกสูท่านท้าวฮิรัญยูแม่นางพันธุรักษ์เป็นสายยานพญายักษ์จงลงประทับเทียบสู้โลกราชพิธีดาววีสามที่หกองค์จ้องจันทราเป็นที่รองรับเพื่อเป็นเทวบารมีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พญายักษ์โอ้ยพระพุทธโอ้ยพระพุทธโอ้ย พระพุทธ ด้วยสายยานบารมีแห่งเวสพุทธะ แห่งท้าวจตุมหาราชิกาท่านท้าววิรุณกท่านท้าววิรูปักษ์ท่านท้าวทศรถท่านท้าวกุเวรวาทอนันตยักษ์ผู้เป็นใหญ่แห่งสมบัติ ผมลงประทับเทียบสู้กายสังขารเอ หิจงมาเอ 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 หิจงมาโอ้ยพระพุทธโอ้ย สาพุทธะเว สาพุทธะ จงประทับเทียบแห่งพญายักษ์สีพญายักษาแห่งวัดรถระบือด้วยเทวบารมีอัน แต่องค์ท่านพญายักษ์ทรงพลาสิทธิทุกสิ่งทุกประการขอให้องค์พยักษ์จงเปิดร้อยล้านจงเปิดพันล้านจงเปิดหมื่นล้านจงเปิดแสนล้านเปิดด้วยพลังพญายักษ์เอ หิประทับเทียบสู่โลกราชพิธี นักการระบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ไอ้พุทธะป้องกันพระธรรมะป้องกันไอ้สังฆะ ป้องกันคุณไสยศาสตร์คุณผีคุณคนให้มาลายหายไปด้วยฤทธาบารมีแห่งท้าวพญายักษ์แห่งเวสพุทธะโอมสวาหะโอมสวาหายโอมพระพายเจ้าข้าเอ๋ยพุทธังประสิทธิพระธรรมังประสิทธิพระสังฆังประสิทธิประสิทธิด้วยองค์พญายักษ์ประสิทธิเม
ขอเชิญทุกท่านเข้านั่งประจำที่นะครับนะ เอ่อ เดี๋ยวก็จะมีรำถวาย นะครับให้กับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณในขณะที่ท่าน ได้เสวย นะครับก็ขอเชิญปู่นั่งประทับ